สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นอยากจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจและรู้จักถึงวิธีการที่จะป้องกันตนเองจากอันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า นอกเหนือจากนี้นะคะจะไปฟังมุมมองแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ปลายปีนี้หากใครยังไม่มีแผนเที่ยวที่ไหน อยากเชิญชวนไปสัมผัสสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย ณ พระราชวังกรุงธนบุรี มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิม ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพเรือ เปิดพระราชวังเดิม พระราชวังหลวงแห่งกรุงธนบุรี ให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบสาม วัน ณ โอกาสพิเศษเพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ปีนี้ครบ สองร้อยห้าสิบหก ปี ไม่มีท่านไม่มีเรา ไม่มีเงาไม่มีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ วันที่เปิดให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาการเปิดเข้าชม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้สามารถเข้าออกได้สองทาง ทางเข้าด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ ประตูด้านข้างกำแพงวัดอรุณ สำหรับพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม เป็นพระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น ความสำคัญอีกประการคือ พระราชวังเดิมเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ ทั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพระราชวังเดิมมีโบราณสถานที่สำคัญมากมาย ได้แก่ ท้องพระโรง พระที่นั่งขวาง พระตำหนักเก๋งคู่ พระตำหนักเก๋งพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาคารเรือนเขียว ศาลศรีสับลาวาน ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ซึ่งเป็นป้อมปราการริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม คือที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือ บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถาน ในพระราชวังเดิม หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ตามวันและเวลาราชการ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน ที เอ็น เอ็น Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและเจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้น จะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision เจ็ดเจ็ดเจ็ด
รู้ลึกรู้จริงกว่าที่เคยข่าวสารทั้งในและต่างประเทศ
ไฮไลท์พรีเมียร์ลีกครบทุกคู่ไม่พลาดทุกประตู วิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็นสำคัญ
กับพิธีกรกีฬาคุณภาพของไทย
พบกับพวกเราได้ในรายการ Hidden Sport
ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการแพร่กระจายของเจ้าฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่งเป็นฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงแม้จะมีขนาดเล็กก็ค่ะ แต่ว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราอย่างใหญ่หลวงทีเดียว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่พยายามจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหามายาวนาน แต่ว่าในเวลานี้ก็ยังไม่สำเร็จลงสักทีค่ะ เราเองเนี่ยไม่สามารถจะไปรอการแก้ไขปัญหาหรือว่าการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐได้ เราต้องหาวิธีการในการป้องกันตนเองตัวใครตัวมันแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งเราจะมีวิธีการในการป้องกันไม่ให้เจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า มาทำร้ายทำลายสุขภาพของเราทำอย่างไรได้บ้าง ติดตามไปด้วยกันค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดย พี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า Particulate Matters หรือฝุ่นละออง ส่วนตัวเลข สองจุดห้า ก็คือขนาดของฝุ่นละออง ที่จะมีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ถ้าเกิดถามว่า สองจุดห้า ไมครอนนี้เล็กขนาดไหน ก็คงจะเทียบได้เท่ากับ หนึ่งในยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผม เรียกได้ว่าเล็กจนขนาดขนจมูกของคนเราซึ่งทำหน้าที่กรองฝุ่นนั้น ไม่สามารถดักจับฝุ่นเหล่านี้ได้ค่ะ ด้วยขนาดที่เล็กมากของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ลอยอยู่ในอากาศร่วมกันกับไอน้ำ ควัน แก๊สต่างๆ จึงทำให้แพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด และอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นพาหะในการนำสารอันตรายอื่นๆ ที่เคลือบอยู่บนผิวของฝุ่นเข้ามาอีกด้วย เช่น สารปรอท สารโลหะหนัก สารก่อมะเร็ง ซึ่งสารเหล่านี้ส่งผลเสียกับร่างกายเป็นอย่างมากค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีหลากหลายปัจจัยดังนี้ ไฟป่า การเผาขยะ การเผาเพื่อทำการเกษตรในที่โล่ง เช่น การเผาไร่อ้อย เผาวัชพืชต่างๆ ควันที่เกิดจากการทำอุตสาหกรรมต่างๆ และฝุ่นจากการก่อสร้าง การขนส่งและคมนาคม เช่น ควันจากท่อไอเสีย การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ การผลิตไฟฟ้า เช่น การเผาปิโตรเลียมและถ่านหิน กิจวัตรต่างๆของคน เช่น สูบบุหรี่ การจุดธูปเทียน เผากระดาษ การใช้เครื่องถ่ายเอกสาร จริงๆ แล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าปัญหาฝุ่นนี้มีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าฝุ่นเหล่านี้มีปริมาณที่น้อยค่ะ จึงทำให้มองไม่เห็น และประเทศไทยของเรายังไม่มีเครื่องมือเฉพาะทางด้วย จนกระทั่งเมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ ปัญหาฝุ่นนี้กลับรุนแรงขึ้น ปกคลุมหนาไปทั่วทุกพื้นที่ โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร จนหลายคนสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า รวมทั้งได้รับผลกระทบด้านสุขภาพ จึงทำให้หันมาตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้นั่นเองค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า จะวนกลับมาเรื่อยๆ ตราบใดที่คนยังคงมีโรงงานอุตสาหกรรม ยังใช้รถใช้น้ำมันและแก๊สอย่างไม่ตระหนัก รวมถึงไม่มีมาตรการไหนควบคุมพฤติกรรมเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าหนาว จะเป็นช่วงที่ฝุ่นระบาดหนักที่สุดในรอบปีค่ะ แล้วทำไมฝุ่นถึงมาทุกฤดูหนาว เนื่องจากเป็นช่วงที่ประเทศไทยของเราได้รับความกดอากาศสูงจากทางตอนเหนือที่มีการเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมไปทั่วพื้นที่ ทำให้พื้นดินคายความร้อนออกมาอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้อากาศที่อยู่เหนือพื้นดินเย็นตามไปด้วย ความกดอากาศที่ปกคลุมปิดกั้นไม่ให้อากาศร้อนและฝุ่นต่างๆที่สะสมตัวอยู่ภายในอากาศไหลผ่านไปได้หรืออากาศปิด จึงทำให้ฝุ่นเหล่านั้นไหลย้อนกลับลงสู่พื้นดินในทางกลับกันพอเข้าสู่ช่วงฤดูฝน หลายคนก็คงจะสังเกตเห็นนะคะว่าฝุ่นละอองนั้นจางลงอย่างเห็นได้ชัด หลายคนก็อาจจะคิดว่าสืบเนื่องจากได้ฝนช่วยชะล้างฝุ่นในอากาศ แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยค่ะ สาเหตุหลักที่ทำให้ฝุ่นละอองลดน้อยลง ก็เนื่องจากว่าทุกครั้งที่ฝนตกจะมีลมมาด้วย แล้วลมเหล่านี้นี่แหละจะพัดฝุ่นละอองทั้งหลายให้ออกไปจากพื้นที่บริเวณนั้นๆ ท้องฟ้าจึงดูแจ่มใสกว่าปกติแต่พอฝนหยุดตกไปสักพัก ฝุ่นเหล่านี้ก็จะกลับมาอีกนั่นเองค่ะ แต่ละพื้นที่มักจะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับกรุงเทพมหานครมักจะเกิดฝุ่นในช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว ส่วนภาคตะวันออกและตะวันตกมักจะเกิดฝุ่นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม สืบเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการเผาพื้นที่การเกษตร เช่นไร่อ้อย ภาคเหนือและภาคกลางมักจะเกิดฝุ่นในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน เพราะได้รับความกดอากาศต่ำจากกรุงเทพมหานครที่แผ่ขึ้นไปยังภาคเหนือ ภาคใต้มักจะเกิดฝุ่นในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ซึ่งมาจากการเผาพื้นที่การเกษตรและหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านที่พัดเข้ามาค่ะส่วนวิธีที่เราจะสามารถเช็คว่าวันไหนหรือช่วงไหนจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้มากหรือน้อยนั่นคือการตรวจสอบค่า เอ คิว ไอ ซึ่งจะช่วยคำนวณสภาพอากาศ โดยเทียบจากมาตรฐานคุณภาพอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไปของสารมลพิษทางอากาศ ได้แก่ พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ก๊าซโอโซน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยจะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับด้วยกันนะคะ นั่นคือตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยเอ็ด ขึ้นไปค่ะ แต่ละระดับจะใช้สีเป็นสัญลักษณ์ เปรียบเทียบผลกระทบต่อสุขภาพ โดยดัชนีคุณภาพอากาศที่เป็นค่าต่ำกว่า หนึ่งร้อย หมายถึงอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไปเป็นปกติ ถ้าหากดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย แสดงว่าค่ามลพิษทางอากาศเกินกว่าระดับมาตรฐาน ในวันนั้นจะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สำหรับใครที่กำลังคิดว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่อันตราย เป็นเพียงแค่ฝุ่นเอง ถ้าเกิดคิดแบบนี้แล้วก็บอกเลยนะคะ ให้เปลี่ยนความคิดเป็นการด่วน เนื่องจากฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆ ทำให้เข้าสู่ร่างกายได้ง่าย แล้วฝุ่นพิษนี้ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากทีเดียว ในกรณีที่โหดร้ายที่สุด อาจจะเสียชีวิตจากแค่สิ่งที่เรียกว่าฝุ่นนี้ก็ได้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าอะไรบ้างที่มีอาการบ่งบอกว่าคุณกำลังโดนเจ้าฝุ่นรายนี้เล่นงานอยู่ ตาแดง บริเวณเปลือกตาบวม ใต้ตาช้ำ สังเกตได้จากสีที่คล้ำขึ้น และมีน้ำตาไหลบ่อยๆ ผิวหนังเป็นตุ่มหรือผื่น นูนแดงกระจายไปทั่วบริเวณผิวหนัง รู้สึกคัน แสบ หรือแน่นในโพรงจมูก มีน้ำมูกแบบใส ไอ จาม รู้สึกแน่นหน้าอก ตัวร้อน มีไข้ ในช่วงแรกหลังจากได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนักนะคะ แต่ถ้าหากว่าได้รับฝุ่นเหล่านี้ติดต่อกันเป็นเวลานานจนสะสมในร่างกาย จะได้รับผลกระทบร้ายในระยะยาวทั้งภายในและภายนอก เช่น สมองมีพัฒนาการช้า สมาธิสั้น โรคภูมิแพ้ โรคหอบหืดในผู้ที่เป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้ว จะยิ่งถูกกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้น
เรียนรู้เข้าใจและทราบถึงวิธีการในการป้องกันตนเองจากเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภกันบ้าง สักครู่เดียวค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ซิดนีย์ฮาร์เบอร์ที่มีชื่อเสียง หนึ่งในเส้นทางเดินเรือใหญ่ที่สุดและวุ่นวายที่สุดในโลกหยุดเรือเดี๋ยวนี้
ยกมือขึ้น
เบื้องหลังความงดงามนี้มันเป็นดั่งสัตว์ร้าย
พระเจ้าคิดว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้นพอล
ซิดนีย์ฮาร์เบอร์นั้นโหดร้ายที่สุดแล้ว
ฉันจะตายไหม
ดูขนาดของมันสิ
โอ้ยตายสิ
การทำให้อ่าวยักษ์นี้ดำเนินต่อไปได้ต้องใช้สุดยอดทีม
โอเคผมจะลงไปรับผู้ชายที่เกาะถังแช่เย็น
ผมกลัวฉลาม
คุณไม่เป็นไรจับไว้
ผู้จัดการอาคารดีนต่อสู้กับลมแรงเพื่อทำการซ่อมบำรุงเร่งด่วนที่ด้านบนสุดซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ พร้อมลงละ
เจาะลึกซิดนีย์ฮาร์เบอร์ทุกวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True Excite True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งแปด และ สามสี่ศูนย์ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะตามที่เรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาฟังมุมมองความคิดเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภค่ะสืบเนื่องจากตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม แล้วหลายคนยังคงใจสั่นอยู่เลยลุ้นๆกันอยู่นะคะว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ จะดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยมาติดตามกันก่อนแล้วกัน ง่ายๆเราอยากจะรู้มุมมองความคิดเห็นจากคุณสุวัจน์ค่ะว่าเอาเข้าจริงๆนโยบายของรัฐบาลเดินมาถูกทางไหมแนวทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นที่เป็นนโยบายแบบเร่งด่วนหรือว่ามาตรการแบบเร่งด่วนเนี่ยเพียงพอหรือไม่เราจะทำอย่างไรควรที่จะมียาแรงเพิ่มขึ้นไหมแล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเพื่อที่จะให้หมดไปจากสังคมไทยเอาเข้าจริงๆควรทำอย่างไรลองไปติดตามมุมมองของคุณสุวัจน์ด้วยกันค่ะ
หลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยฮะ ก็ถือว่ารัฐบาลก็ได้ พยายามที่จะ ผลักดัน นโยบายต่างๆที่ที่ได้มีการพูดคุยหรือหาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้งนะครับ เช่น ดิจิทัลวอลเล็ต หรือการ ลดราคาน้ำมันลดราคาค่าไฟฉะนั้นผมอยากจะเห็นการปรับโครงสร้าง ในทุกๆปัญหา เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา สมมุติเราบอกว่าเอาค่าไฟ ถ้าเราบอกว่าไม่เกินสี่บาทนะแล้วเดี๋ยวพอตัวเลขขยับขึ้นไปเกินสี่ก็ต้องมาคุยกันอีก ก็ต้องใช้วิธีการว่าการไฟฟ้ารับภาระไปก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นทุกครั้งที่ขึ้น พี่น้องประชาชนก็จะอกสั่นขวัญหายรัฐบาลก็ต้องมาแก้ไขปัญหาทุกครั้งแต่ขณะเดียวกันเราบอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ระยะสั้นขอทำอย่างนี้แต่ว่าขอปรับโครงสร้างคำว่าปรับโครงสร้างหมายความว่าก็คือไปที่ต้นตอของปัญหาจริงๆเลย สมมุติเราบอกว่าค่าไฟ วันนี้ลองไปดูโครงสร้างค่าไฟสิว่า อะไรที่มันเป็นต้นเหตุ ถูกไหมฮะไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่มาสู่มือประชาชนเนี่ย มาจากการผลิตด้วยแก๊สธรรมชาติ แล้วต้นทุนในการผลิตไฟเนี่ย นะครับมีหลายต้นทุนผลิตจากแก๊สธรรมชาติผลิตจากถ่านหิน นะผลิตจากน้ำผลิตจากลมผลิตจากแสงแดด วันนี้ ผลิตจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด นะครับสมมุติว่า สามหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เมกะวัตต์เนี่ยมาจากการผลิตด้วยแก๊สธรรมชาติ ซึ่งมีต้นทุนที่สูงที่สุด ประมาณเกือบเกือบสี่บาทต่อหน่วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในขณะที่ผลิตด้วยไฟฟ้าเนี่ยที่ผลิตจากแสงแดดเนี่ย ล่าสุดรับซื้อกันที่ประมาณสองบาทสิบกว่าสตางค์ ถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งจากสี่บาทเหลือสองบาทกว่า แต่คราวนี้ในจำนวนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเมื่อการผลิตจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยปาเข้าไปครึ่งหนึ่งแต่ผลิตจากพลังงานทดแทนเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ กลับหัวกลับหางกันได้ไหมนี่ผมยกตัวอย่างก็คือว่าเพิ่มสัดส่วน ของของโครงสร้างการผลิตเนี่ยว่าให้ผลิตจาก จาก ลมจากแสงแดดจากพลังงานทดแทนให้มากขึ้นเพราะต้นทุนแค่สองบาทกว่านี้ ถ้าอย่างเงี้ยจะทำให้ต้นทุนของไฟฟ้าเนี่ย ต่ำลงมาอาจจะเหลือแค่สามบาทเท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ถาวร นะครับก็คือว่าตอนเนี้ย เรื่องอะไรที่เฉพาะหน้าเราก็ทำแต่การปรับโครงสร้างก็คือว่าทำอะไรที่ถาวรก็คือว่าควรจะเร่งรัด ในเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า นะครับแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของการผลิตเรื่องพลังงานทดแทน นะครับอย่างเงี้ยก็จะทำให้ต้นทุนค่าไฟเนี่ยสมมุติแทนที่จะสี่บาทเนี่ยอาจจะเหลือไม่ถึงสามบาทเพราะเรื่องแสงแดดอย่างเดียวก็สองบาทสิบห้าสตางค์สองบาทสิบหกสตางค์เท่านั้นนี่นี่ผมยกตัวอย่างนะครับว่าด้วยเสถียรภาพทางการเมืองที่เข้มแข็ง นะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ในเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้ว ฉะนั้นวันนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ที่มีอยู่เดิมที่เป็นภาระอยู่เดิมท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องก็ต้องเอากันเหมือนกับเป็นการเฉพาะหน้าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราคงจะใช้วิธีการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทุกๆวันจนครบสี่ปีไม่ได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องว่าอันนี้เฉพาะหน้านะผมขอประมาณสักหกเดือนปีหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยผมไม่เฉพาะหน้าแล้วผมยั่งยืนเลย ผมจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นการยั่งยืนอย่างเช่นที่ผมบอกในเรื่องของโครงสร้างการผลิตไฟฟ้านี่นี่ยกตัวอย่างนะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ถ้าถามผมว่าสามเดือนมาเนี่ยรัฐบาลได้ทำอะไรมากไหมผมก็คิดว่าก็ได้ทำเยอะพอสมควรและอย่างหนึ่งที่ที่ที่คิดว่ามันยังเป็นเป็นอุปสรรคก็คือว่าการคาบเกี่ยวกับการจัดทำพรบงบประมาณ ถูกไหมครับเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้งบประมาณปีปีปีล่าสุดเนี่ยก็อาจจะต้องรอหลังปีใหม่ถึงจะเข้าสภาก็เงินอีกสามล้านมากกว่าประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยไอ้ สามจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยผมคิดว่าถ้าถ้าส่วนเนี้ย มีการผลักดันนะครับให้ออกมาเร็วขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิดการมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีกอีกมากมายนะครับฉะนั้นผมคิดว่า เราก็ควรจะต้องทำอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นการสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะครับเช่น จากนี้ไปอย่างสมมติเราบอกโอเคเราอาจจะต้องมีโครงการ infrastructure ใหญ่ๆเกิดขึ้น นะครับเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ย เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเราได้เปรียบอยู่แล้วเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียน นะครับเรากำลังจะเป็นประเทศท่องเที่ยวเราจะเป็นประเทศลงทุนจากนั้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นเราพูดกันเรื่องแลนบิด นะฮะแลนบิดนี่ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่จะย่นระยะเวลาการเดินทางที่จะต้องอ้อมทะเล นะฮะหรือการเชื่อมรถไฟความเร็วสูงไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปยังเมืองจีนไปยังลาวเนี่ยมันจะเป็นการสร้างเครือข่ายของประเทศไทย นะครับให้เราอยู่ใน position อยู่ใน location ที่เราเชื่อมโยงโลกได้เชื่อมโยงความเป็นอินเตอร์นะครับและเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำตัวนี้ได้เนี่ยการลงทุนก็จะกลับเข้ามา การเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางมาลงทุนเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง infrastructure เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่จะเป็นการ ปรับโครงสร้างของประเทศไทย นะครับในในในระยะยาวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีขีดจำกัดในเรื่องของเม็ดเงินนะครับเพราะวันนี้ตัวเลขในเรื่องของ หนี้สินต่อ จี ดี พี แล้วก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หนี้ครัวเรือนเราก็สูงแล้วก็การส่งออกเราก็ติดลบ นะครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าถ้าเราจะคิดจะทำอะไรในเรื่องของโครงการใหม่ๆที่ก่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ย ก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าสิ่งนั้นเนี่ยใช่ ทำไปแล้วใช่ทำไปแล้วได้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ที่ใช่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการบริหารความเสี่ยง ว่าในเรื่องของการขยายงานเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้ไทยอยู่ในภูมิศาสตร์ของโลกอยู่ความเป็นอินเตอร์อย่างนี้นะอาจจะต้องใช้วิธีการของภาคเอกชนให้ภาคเอกชนมาลงทุนนะครับแล้วก็รัฐเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเพื่อจะลดภาระทางด้านการลงทุนเรื่องหนี้สินต่างๆนะครับให้ให้ให้อยู่ในกรอบที่เรายังมีเสถียรภาพอยู่ฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าเราก็ควรที่จะมีการปรับโครงสร้างอย่างยั่งยืนขยายเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ตรงกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เรามีนะครับในเรื่องตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของหนี้สินต่อ จี ดี พี อะไรต่างๆแล้วก็มีนวัตกรรม ในเรื่องของการให้เอกชนมาลงทุนแทนนะครับเช่นเรามาเราพูดถึงเรื่อง พี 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 อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าต้องต้องเนี่ยผสมผสานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็หยิบจุดแข็งของประเทศนะครับจุดแข็งของประเทศก็คืออะไรอ่ะท่องเที่ยว ซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องของอ่า อาอาหาร นะครับเมืองไทยเมืองอาหารป้อนโลกเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลก นะครับเนี่ยเราก็ต้องพยายามหยิบจุดแข็งพวกนี้หรือว่าสินค้าเกษตรนะครับเราเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลกเนี่ยทำยังไงที่จะมาต่อยอดให้เป็นอุตสาหกรรม แล้วก็ส่งออกได้มากขึ้น นะฮะแล้วก็นำรายได้เข้ามามากขึ้นมี เอส เอ็ม อี เกิดขึ้นมากขึ้นมีคนกลางเกิดขึ้นมากขึ้นขยายฐานไปยกระดับสินค้าการเกษตรด้วยการต่อยอดให้เป็นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดแข็งนะครับที่เราสามารถที่จะนำมาต่อยอดแล้วก็ปรับโครงสร้างเพื่อสิ่งสิ่งนั้นลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสิ่งสิ่งนั้นลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยวลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออุตสาหกรรมการเกษตรอะไรลักษณะนั้นนะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมุมมองของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลักๆเลยเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราจำเป็นที่จะต้องปรับที่ตัวของโครงสร้างเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นได้ผลอย่างยั่งยืนแล้วนอกเหนือจากนี้การที่จะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั่วประเทศให้ได้ผลก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ธนาคารรัฐเข้ามาเป็นตัวช่วยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะในวันพรุ่งนี้มาตามกันต่อเพราะว่าเราก็อยากจะทราบด้วยเหมือนกันนะคะว่าการใช้ซอฟต์พาวเวอร์มากระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ผลเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ